สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์เอเวอเรสต์นะครับที่มีการตกแต่งชุดแต่งใหม่ของ FreeForm นะครับมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันครับคันนี้มีการ wrap สีเขียวเลมอนด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าชุดแต่ง FreeForm นั้นมีอะไรบ้างและสวยงามขนาดไหนครับ เริ่มจากนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถเอเวอเรสต์นะครับผมทำการ wrap สีเขียวเลมอนแบบนี้เลย แล้วก็ ตัวหลังคานะครับทำเป็นสีดำ wrap สติกเกอร์สีดำนะตัวกระจังหน้านะครับทำชุดครอบตัว เอเวอเรสต์นะครับเขียนคำว่าเอเวอเรสต์สีดำเงานะครับแล้วก็จะมีไฟ LED สองข้างแบบนี้เลยนะนี่ชุดแต่งของ FreeForm นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคือครอบชุดหน้าเข้าไปแล้วก็มีไฟที่ มุมด้านซ้ายและขวานะครับส่วนชุดเสริมกันชนนะครับจะใส่ตัวเสริมไปทั้งหมดเลยนะครับทั้งกันชนนะจะทำสีดำเงานะครับตัดกับสี เทาแบบนี้นะนี่เทาเทาออกบอลๆนะครับก็จะดูให้มีความ มีมิติกับตัวรถนะครับแบบที่เราเห็นอยู่ในคลิปนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าชุดแต่งเป็นชุดแต่งใหม่นะเรานำมาให้ ลูกค้านะครับได้ชมกันก่อนนะครับว่าพอแต่งออกมาแล้วจะเป็นลักษณะไหนนะกับรถตัวจริงนะครับสำหรับตัวเอเวอเรสต์นะครับ ก็ที่ฟอร์ดพระประแดงของเราก็จะนำรถสวยๆแต่งสวยๆแบบนี้นะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับคันนี้ก็อย่างที่ไปบอกนะครับคือ wrap สีเขียวเลมอนแบบนี้นะ นี่ สีเขียวซ้อนมันออกสีเขียวซ้อนแสงนะก็พอตัดกับหลังคาดำก็สวยงามนะครับ ชุด ของเขานะครับชุดแต่งของ FreeForm เนี่ยจะมี คิ้วล้อมาด้วยนะครับคิ้วล้อก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับเพื่อรับกับชุดของในส่วนของ กันชนด้านหน้านะครับ อันนี้ก็ล้อแม็กก็ เปลี่ยนมาด้วยนะครับอันนี้ลายขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับยางที่เขาใส่ให้ลูกค้าให้เราเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นยางโยโกฮาม่า G015 นะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนล้อแม็กลายอื่นยางตัวอื่นก็สามารถทำได้อันนี้เราแต่งให้ชมก่อนว่าสไตล์การตกแต่งเนี่ยจะประมาณไหนนะ นี่ตัวรถนะครับด้านข้างนะครับก็ พอ wrap สีปุ๊บก็จะสวยงามอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัดกับหลังคาดำที่ไปบอกนะครับแล้วก็มาดูด้านท้ายกันต่อมาด้านท้ายนะครับ FreeForm เนี่ยเขาจะมี ตัวของสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์เขาจะมีความแตกต่างคือนี่เขาจะมีไฟตรงนี้ด้วยนะนี่เวลาเปิดไฟหรี่นะจะติดตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ใครชอบแบบแนวเท่ๆล้ำๆก็ตัวนี้น่าสนใจนะครับอ่ะทำไปดูค่าท้ายนี่ค่าท้ายครับผม ค่าท้ายนะครับจะเป็นค่าท้ายไฟแบบ เส้น คาด ตั้งแต่ตัว ฝากระโปรงนะครับทั้งเส้นนะครับแล้วก็ตรงกลางจะมีคำว่าเอเวอเรสต์นะครับแบบนี้นะนี่ แล้วก็ตัวชุดสเกิร์ตด้านล่างจะทำสีดำตัด สีเทาๆนะครับแล้วก็ช่วงไอตัวใบท่อเนี่ยจะทำเป็นสีออกบอลๆนี่ ชุดแต่งเขาจะเป็นตัวเสริมเข้าไปทั้งหมดเลยนะ นี่ครับแบบนี้นะ นี่ ก็บอกว่าถ้าใครสนใจ Everest อยากจะ wrap สีนะครับติดชุดแต่งนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดกับบอยได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 086 นะครับ 323 2518 นะครับ หรือว่าจะ add ID Line ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ก็ถ้ายังไงนะครับฝากรบกวนกด ติดตามนะครับ กดแชร์นะครับเอานำไปแชร์ให้เพื่อนๆนะครับเผื่อใครสนใจรถยนต์ฟอร์ดอยู่นะ ก็สามารถ แชร์ได้สอบถามได้นะครับ ก็ยังไงวันนี้นะครับบอยฝาก ด้วยนะ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ